สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำขนมปังข้าวโพดอบชีสค่ะ ค่ะ ก็จะมีขนมปัง มีชีส มีข้าวโพด มีเกลือ มีมายองเนส ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาฝานข้าวโพดกันก่อนค่ะ ใครจะแกะเป็นเม็ดก็ได้นะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะ นำไปนึ่งนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งให้เรา บีบให้เขาแตกออกจากกันก่อน ให้เป็นเม็ดไข่เม็ดมัน ค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งค่ะ นึ่งให้สุก ค่ะ จากนั้นนำข้าวโพดมานึ่งค่ะ นึ่งให้สุกเลยนะ ค่ะ เรานึ่งมาสิบนาทีนะคะ นี่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นก็จะพอแค่นี้ค่ะ วางพักให้เย็นค่ะ จากนั้นก็จะมาผสมมายองเนสค่ะ ใส่มายองเนสลงไปค่ะ เราจะคลุกมายองเนสแล้วก็ข้าวโพดนะคะ เกลือเล็กน้อยค่ะ เพราะว่ามายองเนส มายองเนสมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ ชีสก็เค็มอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะเกลือ ใส่ประมาณสักหยิบมือนึงอะ ค่ะ จากนั้นวาง ลงในแผ่นขนมปังเลยค่ะ เราก็จะคลุกประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะวางข้าวโพดลงไปค่ะ ค่ะ พอเราวาง ข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะ โรยชีสค่ะ ชีสนี่มากน้อยตามชอบเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะราดมายองเนสสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นนำเข้าตู้อบค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำเข้าตู้อบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ บนล่างนะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เตาก็แล้วแต่ละบ้านนะคะ ไม่เท่ากันนะ ความร้อนค่ะ เราลอง สิบ นาทีก่อน ถ้ายังไม่ได้ก็เป็น สิบห้า นาทีนะคะ ค่ะ เราอบมา สิบห้า นาทีนะคะ ไฟแล้วแต่ละบ้านนะ ความร้อนจะไม่เท่ากัน ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมค่ะ อร่อยมากค่ะ กรอบนอกนุ่มใน หอมหวานมัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ